กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้คุณก็อยู่ในรายการ Top 5 Friday ซึ่ง Top 5 ของเราในสัปดาห์นี้นั้นจะเป็นเรื่องราวภายในเกม Genshin Impact เกี่ยวกับ 5 อันดับเรื่องราวสุดปั่นของเหล่าอาคอนนั่นเองครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเหล่าอาคอนในเกม Genshin Impact นั้นจะถือได้ว่าเป็นที่สุดแล้วของธาตุนั้นๆก็ตามแต่นะครับ อย่างไรก็ตามครับพวกเขาก็ยังมีเรื่องราวสุดปั่นออกมาให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับว่าทั้ง 5 อันดับนั้นมีใครบ้าง ผมก็คงต้องขอแนะนำสปอนเซอร์ของทางช่องเรานะครับ อย่างร้านเติมเกมราคาถูก Junebiko Shop น้องเทพต่ายขาวนั่นเองครับ ซึ่ง Junebiko นะครับเป็นร้านรับเติมเกมมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกนชิน ถังซาน นิโนคุนิ และเกมอื่นอีกมากมายครับ ปลอดภัยไร้กังวลครับ เพราะทางร้านนั้นได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 100% ครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อไปที่เพจ Facebook โดยผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description แล้วนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับสำหรับ Junebiko Shop อันดับที่ 5 เหล่าอาคอนไม่พกเงิน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับว่าเหล่าเทพเจ้าที่คอยต่อสู้เพื่อมวลมนุษย์ในสงครามอาคอนที่ได้จบลงไปเมื่อ 2,000 ปีก่อนนั้น ในวันธรรมดาธรรมดาครับ พวกเขากลับไม่พกเงินที่จะใช้สอย ตัวอย่างของเรื่องราวพวกนี้ก็คืออย่างตัวอาคอนแห่งอิสรภาพอย่างเวนติครับ เขานั้นมักจะใช้เสียงเพลงขับร้องบทกวีในการแลกสิ่งของต่างๆ เช่นอาหารหรือไม่ก็ไวน์ครับ ตัวของโชกุนไรเดนแห่งอินาซึมะนั้น เธอเป็นโชกุนครับ ดังนั้นไม่ว่าการที่เธอนั้นจะต้องการอะไร ก็มักจะมีเหล่าสามสำนักใหญ่คอยประเคนให้ถึงที่เสมอ เพียงแค่เธอเอ่ยปากไปเท่านั้น และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เธอไม่พกเงินครับ ก็ถือได้ว่าเป็นหายนะพอสมควรนะ หากวันใดก็ตามครับที่เธอออกมาเดินเล่นแบบไม่เป็นทางการแล้วก็หากเธออยากได้อะไรเธอก็จะไม่มีเงินจ่ายนั่นเองครับ แต่ตัวตนที่น่าแปลกใจมากที่สุดก็คือเล็กลาพิสจงลี่หรือเทพแห่งหินของเราครับ เขานั้นเป็นเทพที่มีอายุมากที่สุดถึง 6,000 ปีครับ แถมยังเป็นเทพเจ้าที่สร้างสกุลเงินมอร่าขึ้นมาใช้เป็นคนแรก แต่ตัวเขาในบทบาทของจงลี่ที่ปรึกษาของโถงแห่งการเกิดใหม่นั้น กลับไม่มีเงินติดตัวแม้แต่มอร่าเดียวครับ ซึ่งนั่นครับมันจึงเป็นภาระอย่างมากกับเหล่าผู้คนที่ได้เดินทางไปกับเขาณช่วงเวลานั้นๆนะครับ จากวีรกรรมที่กล่าวไปนะครับถึงแม้ว่าเหล่าอาคอนนั้นจะมีเหตุผลที่ฟังได้บ้างว่าทำไมเหล่าทวยเทพอย่างพวกเขาเนี่ยถึงไม่พกเงิน แต่เอาตาม common sense แล้วนะครับตัวตนระดับเทพเจ้าแบบพวกเขาเนี่ยครับมันไม่น่าจะต้องมีเรื่องพวกนี้ให้เหล่าผู้เล่นอย่างเราเนี่ยมาแซวกันนะ ดังนั้นครับผมจึงยกให้ไอวีรกรรมการไม่พกเงินของเหล่าอาคอนเนี่ยมาอยู่ในอันดับที่ 5 ของเราในสัปดาห์นี้นั่นเองครับ อันดับที่ 4ไรเดนเอทำอาหารไม่เป็น ถึงแม้ว่าเหล่าอาคอนนะครับจะเป็นตัวตนที่สูงส่ง แต่พวกเขาก็มีเรื่องที่ตนเองไม่ถนัดอยู่เหมือนกันครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือ อาคอนที่มีสิ่งที่ไม่ถนัดทะลุเนื้อเรื่องมายัง gameplay นั่นเองครับเธอก็คือไรเดนเอของเรานั่นเองครับซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยมีโชกุนไรเดนเออยู่ใน ID แล้วก็ทุกคนจะรู้นะครับว่าตัวของไรเดนเอไม่สามารถที่จะทำอาหารได้โดยหากจะถามถึงเหตุผลว่าทำไมตัวของเธอถึงทำอาหารไม่เป็นผมก็คิดว่าคงจะต้องย้อนไปในสมัยสงครามอาคอนนั่นแหละครับไรเดนเอณเวลานั้นเป็นเงาของไรเดนมาโคโตะครับซึ่งหน้าที่ของเอณเวลานั้นก็คือการออกรบทำสงครามไปนั่นเองครับดังนั้นตรงนี้แหละครับจึงอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอนั้นไม่มี skill อย่างอื่นเลยนอกจากการรบราแต่ผมก็มองว่าเอาจริงๆแล้วนะมันก็ไม่น่าจะถึงกับขนาดทำไม่เป็นเลยซึ่งไอการที่ทางตัวเกมเนี่ยปูเนื้อเรื่องให้ผู้ที่ใช้เพลงดาบที่แสนน่าเกรงขามอย่างมุโซโนะฮิโตทาจิซึ่งไอความสามารถหรือพลานุภาพของเพลงดาบนี้นะครับก็สามารถผ่าภูเขาออกเป็น2ลูกได้ครับตัวเกมนะครับทำให้ตัวของเอที่มีเพลงดาบร้ายกาจขนาดนั้นทำอาหารไม่เป็นมันจึงเป็นอะไรที่กล่าวได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าแกล้งกันชัดๆดังนั้นครับผมจึงยกให้ไอวีรกรรมที่ทำอาหารไม่เป็นของเอเนี่ยแหละครับมาอยู่ในอันดับที่4ของเราในสัปดาห์นี้นะอันดับที่3บทบาทของจงลี่ที่เหล่านักวิชาการไม่ค่อยเชื่อเล็กลาพิสเทพแห่งหินหรือชื่อในบทบาทของมนุษย์อย่างจงลี่นั้นถือได้ว่าเขาเป็นผู้ที่วางรากฐานทั้งหมดในหลี่เย่เลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องราวใหญ่โตดังนั้นจึงไม่แปลกเลยครับที่เขานั้นจะมีองค์ความรู้ต่างๆมากมายทั้งเรื่องราวในอดีตรวมไปจนถึงเรื่องราวในปัจจุบันนั้นก็ล้วนแล้วแต่อยู่ในสายตาของเขาแทบทั้งสิ้นแต่สิ่งที่น่าตลกก็คือเวลาที่ตัวของเขานั้นสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้กับเหล่านักวิชาการมากหน้าหลายตานั้นเหล่านักวิชาการครับก็มักจะไม่ค่อยเชื่อถือคำพูดของจงลี่สักเท่าไหร่อย่างเช่นเรื่องการกำเนิดของมอร่าเหรียญแรกนะครับจงลี่นั้นกล่าวว่ามอร่าเหรียญแรกนั้นถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อความง่ายในการแลกเปลี่ยนเท่านั้นเองแต่เหล่านักโบราณคดีต่างก็มีความคิดเห็นนะครับว่าภายในมอร่านั้นน่าจะมีพลังซุกซ่อนอยู่หรือว่าต้นกำเนิดมอร่านั้นน่าจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นซึ่งจงลี่ก็ไม่ได้ไปถกเถียงกับเหล่านักวิชาการต่อนะครับตัวของผมเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าหรือเป็นเรื่องที่ตลกดีนะครับที่คนที่วางรากฐานเรื่องราวต่างๆกลับต้องมานั่งเถียงเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตกับลูกหลานของตนเองครับซึ่งไอ้เรื่องราวเหล่านั้นตัวของเขาก็เป็นคนวางรากฐานมาแล้วทั้งนั้นลองนึกภาพเหล่านักวิชาการต่างๆมารู้ทีหลังนะครับว่าคนที่เขากำลังถกเถียงด้วยอยู่นั้นเป็นเทพแห่งหินผมไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าหน้าของพวกเขาจะเป็นอย่างไรด้วยเหตุนี้นั่นเองครับวีรกรรมของจงลี่ในครั้งนี้เนี่ยผมจึงยกให้มาเป็นอันดับที่3ของเราในสัปดาห์นี้อันดับที่2เวนติเทพแห่งความชิลเหล่าอาคอนนั้นถือได้ว่าเป็นแบบอย่างทางความคิดและแบบอย่างทางการปฏิบัติของเหล่าประชากรในประเทศนั้นๆเลยก็ว่าได้ครับอย่างในประเทศหลี่เย่นั้นก็เป็นประเทศแห่งพันธสัญญาที่เน้นเรื่องการค้าขายและการทำสัญญาครับซึ่งมันก็ไปตรงกับอัตลักษณ์ของราชันแห่งหิน เทพแห่งพันธสัญญา ในประเทศอินาซึมะนั้นก็เป็นประเทศแห่งนิรันดร์ที่ตัวของอาคอนนั้นยึดมั่นในกฎแห่งนิรันดร์ครับถึงแม้ว่าตอนนี้ทิศทางของประเทศอาจจะยังไม่แน่ชัดนะครับแต่ก็ถือได้ว่าไรเดนในตอนนี้ก็มีทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งประเทศแห่งอิสรภาพมอนสเตดก็เช่นเดียวกันครับอาคอนของมอนสเตดนั้นสามารถแสดงอัตลักษณ์ของคำว่าอิสรภาพออกมาได้อย่างดีมาก ตัวของเวนตินั้นมีเรื่องราวและวีรกรรมมากมายครับมีตำนานหรือนิทานเรื่องนึงเคยบอกเอาไว้ว่าไวน์นั้นเกิดขึ้นครั้งแรกได้ด้วยภูตตัวจิ๋วซึ่งจะพูดตัวนั้นก็เดาได้ไม่ยากนะครับว่ามันเป็นใคร หรือจะเป็นเรื่องราวหลังจากที่ตัวของเวนตินั้นสามารถที่จะช่วยเหลือชาวเมืองในการสร้างมอนสเตดแห่งใหม่ได้สำเร็จ เขาก็ได้ออกกฎเทศกาลที่มีการพักผ่อนยาวนานถึง 15 วัน อย่างเทศกาลลูดิฮาร์ดปาทุมนะครับทุกคนลองนึกภาพในชีวิตจริงของเรานะครับมีวันหยุดยาวประจำปี 15 วันใน 1 เดือนนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่อิสระพอสมควรเลยนะ อีกทั้งครับตัวของเวนติเนี่ยยังเคยไปขโมยคาถาของเทพแห่งสเนตนายาและแทนที่คาถานั้นด้วยคาถาของฮิริชูครับซึ่งนั่นก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ซิสเตอร์หรือว่าเหล่านักบวชของโบสถ์ฟาวนิอัสเนี่ยครับไม่ค่อยอยากจะเชื่อสักเท่าไหร่นะเขาเนี่ยมองว่าเทพแห่งลมของพวกเขาเนี่ยไม่น่าจะทำตัวติ๊งต้องแบบนั้น และที่แสบสุดๆเลยนั่นก็คือตัวของเขาครับเคยโดดงานที่แสนยุ่งในมอนสเตดเพียงเพื่อที่จะมามอบไวน์ให้กับราชันแห่งหินเล็กลาพิสโดยเล็กลาพิสนั้นก็ตกใจกับการกระทำแบบนี้เหมือนกันครับซึ่งหากเราเอาวีรกรรมต่างๆของเวนติเหล่านี้มารวมกันแล้วก็ผมเองก็มองว่าอิสรภาพนั้นก็ดูเข้ากับตัวของเวนติจริงๆนั่นแหละนะและด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ครับผมจึงยกวีรกรรมเรื่องราวทั้งหมดของเวนติเทพสายชิลคนนี้มาเป็นอันดับ2ของเรานั่นเองครับอันดับที่1จงลี่แกะสลักไม่เก่งเรื่องราวนี้ตอนที่ผมได้อ่านครั้งแรกใน quest โลกล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใน patch 2.7 นั้น ผมก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวที่อยู่เหนือความคาดหมายอย่างมากครับซึ่งเรื่องรูปลักษณ์ของอัสดาฮานั้นครับเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าทางตัวเกมนั้นออกแบบมาให้เป็นแบบนั้นจริงๆซึ่งใน part ของเนื้อเรื่องนะครับจงลี่ก็เป็นคนแกะสลักให้มีรูปร่างแบบนั้นนะครับซึ่งเหล่าผู้คนก็แซวกันไปต่างๆนานานะครับว่าไออัสดาฮาเนี่ยมันเหมือนมังกรกินชาบูบ้างละหรือไม่ก็เหมือนอึ่งอ่างบ้างละในตอนแรกครับก็ถือได้ว่ามันคือการออกแบบจากจงลี่จริงๆอะนะแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าคำพูดข้อเท็จจริงที่ออกมาจากปากจงลี่นั้นเขาจะบอกว่าฝีมือการแกะสลักของเขานั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอเราได้ยินคำพูดแบบนี้แล้วนะครับมันจึงเท่ากับว่าสาเหตุที่อัสดาฮากลายมาเป็นมังกรกินชาบูแบบทุกวันนี้เนี่ยมันก็เนื่องมาจากฝีมือการแกะสลักที่ไม่ค่อยดีของจงลี่นั่นเองครับต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายมากๆนะไม่คิดเลยครับว่าทางตัวเกมจะใส่ความปั่นแบบนี้เข้ามานะซึ่งเพราะว่าความปั่นของเรื่องราวนี้นั่นเองครับผมจึงยกให้มาเป็นวีรกรรมสุดปั่นอันดับหนึ่งของเราในสัปดาห์นี้นั่นเองครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวีรกรรมสุดปั่นของเราอาคอนเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าวีรกรรมต่างๆของอาคอนนั้นมีอะไรที่ปั่นๆกว่านี้ไหมหรือว่าในอนาคตเทพที่ปรากฏตัวออกมาอีก4คนเนี่ยจะมีความปั่นสู้ไอ้เจ้าเทพ3ตัวนี้ได้หรือเปล่าคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับและหากใครครับที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ